สวัสดียามสายๆครับท่านผู้ชม วันนี้ตรงกับวันที่ แปด นะครับ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดล นะครับ หลังจากที่ เมื่อเช้านะครับลงขุด นะครับ แต่เช้าเลยเพิ่งจะพักทำกับข้าวนะครับนี่ <laughs> เอา ลุยแต่เช้าเลย พาท่านผู้ชมนะครับได้มา ชมที่เราได้ขุดเมื่อวานนะครับ ที่ได้ ขุดลงไปนะครับ อ่าซึ่งตรงนี้นะครับเป็นที่ เราได้เจาะนะครับ สะดือน้ำนะครับ ก็ มีน้ำซับออกมาจาก หินนะครับ เล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ ออกมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าซึ่งตรงนี้นะครับเป็นจุด ที่เรียกว่า ธนาคารน้ำนะครับ ซึ่งหินนะครับเจาะ ไม่ลงนะครับ น้ำก็นะครับอาจจะซึมมาเรื่อยๆนะครับ ซึมมาเรื่อยๆตอนแรกอาจจะยังไม่ออกดีนะครับ นี่ครับ น้ำที่ออกมาซึ่ง มาจากชั้นหินนะครับ หนึ่งจุดนะครับ มาดูจุดฝั่งนี้นะครับว่าจะ มีน้ำเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็มี อยู่นะครับซึมมาเล็กน้อยนะครับ โอ้หิน ค่อนข้างจะ แข็งมากเลยนะครับ คิดดูว่าฟันไมโครของเรา <laughs> ใส่ใหม่ๆนะครับเกลี้ยงเลยนะครับหมดเกลี้ยงเลย อีกคันนะครับเอา พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชม นะครับก็จะ เก็บงานเป็นบางส่วนแล้วนะครับสำหรับหลังคันนะครับ ยังเหลือตรงที่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เนื่องจากเป็น ดินที่เปียกนะครับยังปรับไม่ได้นะครับก็รอให้ ดินแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอารถไถนะครับมารูดอีกทีหนึ่ง นะครับเพื่อให้ เสมอนะครับแล้วก็ปรับให้สวยงามนะครับ และก็นะครับ ที่รีดนะครับก็ยัง ตรงไหนไม่ได้ก็จะรีดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อป้องกัน การเสาะพังนะครับให้ดินมันแน่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ กว่าจะถึงหน้าฝน ปีต่อไปก็คงจะ มีหญ้ามีอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าขุดช่วงนี้ ก็ดี อีกอย่างนะครับ ได้พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมผลงาน นะครับก็ ในการออกแบบนะครับ ให้ คล้ายธรรมชาติ นะครับ ให้ดูเพลินตาสวยงาม นะครับซึ่ง นะครับ ตามจุด ประสงค์นะครับของ เจ้าของท่านนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็นะครับทำการ ขุดวันนี้นะครับ อีกคันนะครับคนขับนะครับไป ธุระที่บ้านนะครับเนื่องจากญาตินะครับได้ เสียชีวิตนะครับกลับไป บำเพ็ญกุศลนะครับทำบุญ นะครับ อ๋อ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับให้ดูเป็น แนวทางนะครับและอีกอย่างก็ เพื่อท่านที่อยากจะทำก็ได้ศึกษาข้อมูลไปด้วยนะครับก็ดู นะครับจะได้ เอาไปเป็น แนวความคิดนะครับที่จะ ออกแบบหรือว่า นะครับจะ ทำแบบไหนนะครับชอบแบบไหนก็ สามารถที่จะดัดแปลงได้นะครับ แต่ก็ว่าเอ่อ ต้องมีจินตนาการนะครับในการที่จะ ขุดนะครับคนขุดก็ต้อง มีจินตนาการด้วยนะครับ ภาพวาดอาจจะสวยแต่ว่าถ้าคนขุดไม่สวยไม่มีจินตนาการก็ ไม่ไม่ไม่สวยเช่นกันนะครับต้องเข้าใจในการขุดนะครับ ดูลักษณะ นะครับ พื้นที่นะครับอาจจะไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่ก็ออกแบบอาจจะ ไม่เท่ากันนะครับอันนี้อยู่ที่จุดประสงค์นะครับ การขุดนะครับอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ อย่าง ท่านที่ ถามราคามานะครับ ก็อยู่ที่แบบและการขุด พื้นที่เท่ากันอาจราคาอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับก็อยู่ที่ว่า พื้นที่ต้องเอาดินขึ้นสูงต่ำแค่ไหน กว้างแค่ไหนนะครับถึงจะได้ดินขึ้นมาทำหลังคันนะครับ เราต้อง ประเมินกับ การขุดด้วยนะครับไม่ใช่ว่าพื้นที่เท่านั้นเท่านี้นะครับราคาจะ เท่ากันไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่ว่าสภาพพื้นที่ของเรานะครับ ต้องการขุด นะครับ ขุดลึกไหมตื้นไหมนะครับก็นะครับมี เอฟ ซี นะครับหรือว่าลูกค้านะครับสอบถามมาหลายคนหลายท่านนะครับก็ต้องเรียนบอกไว้ อย่างนี้เลยนะครับเราจะไปประเมิน ราคาอยู่ที่ พื้นที่จริงนะครับ พื้นที่จริงนะครับ ถึงจะประเมินราคาได้นะครับเพราะว่า พื้นที่ของท่านไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะครับเป็นพื้นที่ ลาดเอียงหรือเปล่า นะครับหรือว่าเป็นแอ่งกระทะหรือเปล่า เป็นที่เนินหรือเปล่านะครับก็ต้องดูนะครับ ถ้าพื้นที่เสมอราบ นะครับเรียบก็จะ ขุดง่ายนะครับขุดง่าย ไม่เหมือนพื้นที่เนินพื้นที่ลุ่มต่ำพื้นที่ เอียงนะครับ นะครับก็ต้องเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับการประเมินราคาอาจจะไม่เท่ากันนะครับก็ขอ เรียนให้ทราบนะครับ มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้ ศึกษาหาข้อมูลนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดนะครับขอบคุณสวัสดีครับ